สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า The Book of Boba Fett เป็นซีรีส์ในปี 2021 ซีซั่น 1 ตอนที่ 1 สำหรับนักแสดงนำมีดังต่อไปนี้ ทีมูเอล่า มอริสัน รับบทโบบ้าเฟต และหมิงนา เหวิน รับบทเฟนเนก แชน สำหรับในเรื่องนะครับ โบบ้าที่กำลังนอนรักษาตัวอยู่ เขาได้ฝันถึงวัยเด็กที่เขาเก็บหมวกใบหนึ่งขึ้นมา ภาพตัดมาที่โบบ้าอยู่ในท้องสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง เขาเดินไปหาศพทหารอีกคน จนเขาใช้ปืนไฟ เผาสัตว์ประหลาดออกมาข้างนอกได้สำเร็จ โบบ้าจึงสลบไป หลังจากนั้นมีกลุ่มบุคคลตัวเล็กขับรถมาทางโบบ้าและถอดชุดเกราะในตัวเขาออกทั้งหมด และเมื่อโบบ้าได้สติ เขากลับถูกฟาดจนสลบไปอีกครั้ง หลังเวลาผ่านไป ท่ามกลางพายุทะเลทราย มีกลุ่มคนใส่หน้ากากเดินมาทางโบบ้า ซึ่งเพราะว่าโบบ้ายังไม่ตาย คนใส่หน้ากากจึงมัดโบบ้าไว้ แล้วให้เดินทางมากับคณะด้วย โบบ้าถูกลากมาถึงหมู่บ้านของชายใส่หน้ากาก เมื่อโบบ้าฟื้นขึ้นมา เขากลับถูกลุมตี แล้วฟาดให้สลบไปอีกครั้ง โบบ้าตื่นขึ้นมาอีกครั้งในกลางดึก ซึ่งเขาถูกมัดไว้กับตอไม้ และมีชาวโรเดียถูกมัดไว้เช่นกัน เขามองไปรอบๆ เจอสัตว์ประหลาดนอนเฝ้าเขาอยู่ตัวหนึ่ง เขาจึงค่อยๆแก้มัด จนสัตว์ประหลาดตื่นขึ้นมามองมาที่โบบ้า โบบ้ายังคงแก้มัดต่อไป จนสัตว์ประหลาดกระโจนใส่ แต่เขาสู้กลับ จนสัตว์ประหลาดสลบไป โบบ้าแก้มัดได้สำเร็จ และถามชาวโรเดียว่าให้ช่วยแก้มัดไหม แต่ชาวโรเดียทำเสียงดัง กลุ่มคนใส่หน้ากากจึงออกมาจับตัวโบบ้า เขารีบวิ่งหนีไปในทะเลทราย จนกลุ่มคนใส่หน้ากากตามทัน ตอนแรกโบบ้าสู้กับสัตว์ประหลาด แต่มีคนใส่หน้ากากขอสู้กับโบบ้าด้วยตัวเอง โบบ้าต่อสู้กับชายใส่หน้ากาก ปรากฏว่าโบบ้าสู้ไม่ได้ โบบ้าฟื้นขึ้นมาบนเตียงรักษา ซึ่งเฟนเนกเป็นคนปลุกเขา เฟนเนกบอกให้เขาไปพบบุคคลต่างๆ เพื่อยินดีที่โบบ้ามาเป็นผู้นำของที่นี่ โบบ้าและเฟนเนกนั่งอยู่บนบัลลังก์ โดยมีกลุ่มบุคคลมาแสดงความยินดีด้วย โดยมีลูกน้องของนายกเทศมนตรีมาพบ ลูกน้องบอกกับโบบ้าว่า นายกเทศมนตรียินดีต้อนรับโบบ้า โบบ้าจึงถามเฟนเนกว่า อย่างนี้หมายความว่าอะไร เธอจึงตอบว่า นายกเทศมนตรีต้องการบรรณาการจากเรา โบบ้าจึงไล่ลูกน้องนายกเทศมนตรีออกไป ลูกน้องจึงขู่โบบ้าก่อนออกไป หลังจากนั้น มีชาวกาโมเลียน2คนเข้ามาในห้อง พ่อบ้านรายงานว่าเป็นลูกน้องของจับบ้า จะทำอย่างไรดี โบบ้าจึงถามชาวกาโมเลียนทั้งสองว่า ถ้าเขาไว้ชีวิตจะภักดีต่อเขาไหม ชาวกาโมเลียนทั้งสองจึงตอบตกลง โบบ้า เฟนเนต และชาวกาโมเลียนทั้งสอง เดินทางเข้ามาในเมือง เมื่อทั้งสี่มาถึงบาร์แห่งหนึ่ง โบบ้าได้รับการต้อนรับจากหุ่นยนต์ โบบ้าจึงบอกว่าเขามาคุยธุรกิจกับกาซาเจ้าของบาร์แห่งนี้ กาซาจึงกล่าวต้อนรับคณะโบบ้า โบบ้ามาที่นี่เพื่อยืนยันว่า ธุรกิจของกาซาจะดำเนินการได้อย่างดี ตราบใดที่เขาเป็นผู้นำที่นี่ แทนตำแหน่งของจับบ้า กาซาจึงให้เงินจำนวนหนึ่งเป็นการตอบแทน คณะโบบ้าจึงออกจากบาร์ ระหว่างที่โบบ้าและเฟเนกเดินอยู่นั้น มีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งมาล้อมทั้งสองไว้ ทั้งสองต่อสู้กับชายฉกรรจ์ไม่ได้ จนชาวกาโมเลียนทั้งสองมาช่วยโบบ้า พวกโบบ้าจึงจัดการกลุ่มชายฉกรรจ์ได้ ซึ่งมีบางคนหนีไป เฟเนกจึงไล่ตามพวกที่หนีไป และสามารถจับตัวมาได้หนึ่งคน ทางด้านโบบ้าที่ได้รับบาดเจ็บ ชาวกาโมเลียนนำเขาเข้ามาในเครื่องรักษา ทำให้โบบ้าฝันอีกครั้ง โบบ้าตื่นขึ้นมา และถูกลากไปกับชาวโรเดีย โบบ้าและชาวโรเดียเดินทางไปกับชายใส่หน้ากากหนึ่งคน พร้อมด้วยสัตว์ประหลาด ระหว่างทาง ทั้งหมดได้เจอกับเหตุการณ์ปล้น แล้วได้ทิ้งสัญลักษณ์ไว้บางอย่าง เมื่อถึงที่หมายแล้ว ชายใส่หน้ากากสั่งให้เชลยทั้งสองขุดดินเพื่อหาน้ำ จนทั้งสองขุดเจอลูกบอลใส่น้ำ ชายใส่หน้ากากจึงหยิบขึ้นมาดื่ม จนเวลาผ่านไป ชายใส่หน้ากากและสัตว์ประหลาดนอนหลับ ชาวโรเดียและโบบ้าขุดต่อ จนชาวโรเดียขุดไปเจอบางอย่าง ทันใดนั้น สัตว์ประหลาดออกมาจากทราย เข้าทำร้ายชาวโรเดีย จนชาวโรเดียตายไป ที่เหลือทั้งสามช่วยกันต่อสู้ จนชายใส่หน้ากากจะถูกฆ่า โบบ้าจึงใช้โซ่รัดไปที่คอสัตว์ประหลาด จนสัตว์ประหลาดขาดใจ หลังจากนั้นชายใส่หน้ากาก โบบ้า พร้อมด้วยหมา เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ชายใส่หน้ากากหิ้วหัวสัตว์ประหลาดมาด้วย ทำให้คนทั้งหมู่บ้านดีใจอย่างมาก และได้มีชายคนหนึ่งยื่นน้ำให้กับโบบ้าให้โบบ้าดื่ม จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 1สำหรับความรู้สึกหลังรับชม ตอนที่ 1 สนุกมากครับ โบบ้าคงผจญภัยในทะเลทรายอย่างสนุก และ CG สัตว์ประหลาดทำได้สมจริงมากๆครับ สำหรับใครเป็นแฟนหนัง Star Wars ฝากติดตามซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับ โดยจะมีทั้งหมด 7 ตอนด้วยกัน มาทุกวันพุธนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ